สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับ Ford 6610 ครับ ปรับพื้นที่ครับ โดยใช้ผาหลัง แล้วก็มี ล้อ 4 ล้อนะ เอ๊ล้อตัวนี้มันยกขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้ ยกขึ้นได้ก็คือ ใช้ระบบหางครับยก ก็คืออยากต่ำอยากสูงก็ใช้ control หางเอา ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ ดีไซน์ โอ้อูเอาโฆษณาอูให้เลยครับ อูเผด็จการช่าง เนี่ยเบอร์โทรตามนี้ ใช้เพลาของ6ล้อ โอ้มีเพลาข้างด้วย <laughs> แต่เขาตอนแล้วแหละเขาปาดออกแล้วแหละเฟืองไม่มีอะไรแล้วแหละ ใช้เพลาเดียวครับ ฐานก็ทำแบบเอียงๆ อันนี้จะปรับพื้นที่ให้มันเรียบครับตรงไหนที่มันสูงมันต่ำก็จะปรับให้มันเรียบ เขาเริ่มทำงานแล้วครับ ก็คือ ปรับได้ทั้งหน้าและ ด้านหลังนะ ด้านหลังก็ยกขึ้นได้ครับก็คือใช้ control ที่หาง ในการยกขึ้น อันนี้น่าจะเหมาะในการใช้ รถไถสองเพลาครับแต่เพลาเดียวก็ได้แต่ว่าอาจจะ เปลืองเชื้อเพลิงเล็กน้อย เพราะว่ามันต้องใช้แรง <laughs> ในการลาก อันนี้ก็ไม่น่าจะเปลืองนะพูดถึงเชื้อเพลิงอ่ะ ถ้าไม่เอาผานลงลึก ผานเขาก็จะเฉียงเฉียงครับ <laughs> โดยการลากมาเลย ใช้4ล้อ ยางของ6ล้อครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เขาจะปรับผาน ไว้ หลายๆระดับนะ มันจะมีรูอยู่ครับตรงนี้ ก็คือคุณจะเอียงไปทางไหนก็ได้ นี่ครับ เอียงซ้ายเอียงขวาเพราะว่าเขาจะ มีหลายระดับให้ปรับ ด้านล่างตัวนี้ก็อิสระ หมายถึงว่ามันหมุนได้ ดีไซน์โอเค ค่อนข้างจะโอเคนะ โดยการลาก ปรับพื้นที่ให้เสมอครับ ถอยก็ หักซ้ายไปขวาหักขวาไปซ้ายครับเหมือนรถ หัวลาก นี่ฟอร์ดครับ 6640มันก็เริ่มเรียบแล้วดิ ก็น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันประมาณ อันนี้ประมาณ เกือบ20 ไร่ <laughs> เขาจะปลูกข้าวโพดครับโอ้ยหักคอหัก นี่ครับ เขาเรียกว่าเกรดเดอร์ <laughs> ข้างหลังตัวนี้ก็ ใช้เพลา ของ6 ล้อครับ ด้านหน้ากระดานได้นะ ทีนี้น่าจะแพงกันเลย สอบถามได้ครับอู่ผดิต การช่างครับ นะครับ 0817860221 ครับ ถ้ารถไถผ่านมันก็จะเล็กนะ มันจะแคบไม่เล็กหรอก มันสั้น นี่มันยาว หรือว่าจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ <laughs> มันจะได้ใช้พื้นที่เยอะๆหน่อย โอ้ เพลาเดียวนี่รู้สึกว่ามันจะหนักหน่อยนะ ถ้าสองเพลานี่สบายๆครับ เขาจะรู้ระดับยังไง เขาใช้ อะไรเป็นระดับในการเกรดให้มันเสมอ <laughs> เราไม่รู้นะเขาดูระดับตรงไหนไม่รู้แต่ว่าเอาให้มันเรียบแล้วกัน เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังนะ ที่เกรดเสร็จแล้วครับ ว่าจะเรียบไหม ให้ดูไกลๆไปก่อน นี่ครับ ย้อนไปครับ เออ มันก็เรียบอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะ โอ้ย ไหวไหม ฟอร์ดก็ระดับคุณปู่แล้วนะ แต่ก็ยังลากไหวอยู่ครับ เรียบ เรียบ <laughs> แต่หญ้าค่อนข้างจะเยอะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ